สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ LisaWay นะครับก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆมาอัปเดตกันเพิ่มอีกสักหนึ่งคลิปนะฮะตอนนี้นะฮะกำลังเป็นที่ฮือฮากันอยู่บนโลกอย่าง Twitter นะฮะกับ Asian Hall of Fame นะฮะนี่แค่ชื่องานก็ยิ่งใหญ่มากๆแล้วนะฮะถามว่า Asian Hall of Fame เนี่ยคืออะไรนะฮะถ้านึกภาพไม่ออกนะครับก็ลองนึกถึง Rock and Roll Hall of Fame แล้วกันนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนเคยได้ยินชื่อนี้นะฮะทีนี้ความแตกต่างเนี่ยแตกต่างยังไงนะฮะต้องบอกว่าในส่วนของอ่า Asian Hall of Fame เนี่ยมีความแตกต่างจากที่อื่นๆนะครับเพราะว่าต้องบอกเลยว่านี่คือรางวัลที่มีส่วนสำคัญมากๆนะครับเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเอเชียโดยตรงเลยฮะพูดถึงเอเชียเท่านั้นนะฮะโดยตรงเลยซึ่งทุกชื่อนะฮะที่ถูกเสนอเข้าไปเข้าชิงเนี่ยล้วนแต่เป็นบุคคลที่เขาเรียกว่าสุดในสายของเขาทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นศิลปงศิลปินเนี่ยก็เรียกว่าเป็นที่สุดระดับหัวแถวทั้งนั้นนะฮะถึงจะมีชื่อเข้าไปอยู่ในนั้นนะฮะแล้วก็มีความสำคัญแบบทุกหมวดหมู่เขาเรียกว่ามีความสำคัญทุกหัวข้อเลยทีเดียวนะฮะแต่ว่าในหัวข้อหนึ่งที่แอดจะมาพูดถึงนะฮะคือหัวข้อที่แอดให้ความสนใจเป็นพิเศษนั่นเองนะครับนั่นคือเต้าลิสนั่นเองฮะต้องบอกว่าลิซ่านะครับจาก blackpink เนี่ยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงนะฮะ Asian Hall of Fame เนี่ยทำให้น้องเนี่ยกลายเป็นศิลปิน K-pop คนแรกนะฮะที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนี้เป็นปีที่สองติดต่อกันแล้วนะฮะซึ่งถ้าย้อนไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยน้องของเราก็มีชื่อเข้าชิงนะฮะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปีแล้วที่มีชื่อน้องเข้าชิงนะฮะเรียกได้ว่าตอนนี้ก็เป็นที่เขาเรียกว่าให้ความจดจ่อสนอกสนใจกันอยู่บนโลก Twitter นะฮะมีคนออกมาเสนอเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็น account เกี่ยวกับเพลงนะฮะหรือว่า account เกี่ยวกับข่าวบันเทิงนะฮะก็ให้ความสนใจกับเรื่องนี้กันเยอะแยะมากมายนะฮะผู้คนก็เข้ามากดหัวจงหัวใจเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะเป็นกำลังใจให้กับน้องนะฮะงานนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่สำคัญของวันนี้เลยทีเดียวนะครับกับการถูกนำเสนอชื่อเป็นครั้งที่สองของลิซ่าของพวกเรานะฮะและท้ายคลิปครับเก็บมาฝากกันอีกนิดนึงเล็กๆน้อยๆนะฮะก่อนจะจากกันไปนะฮะแอดไถทวิตผ่านแวบๆเมื่อกี้เห็นมีหนึ่ง account นะฮะเป็น account แฟนของลิซ่าเนี่ยเขาลงนะฮะว่า Money เนี่ยเป็นเพลงหญิง K-pop ที่มียอด stream มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์มไปแล้วนะฮะแพลตฟอร์มที่พูดถึงนี่คือ Spotify นะฮะโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆฟังแล้วขนลุกอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะตอนนี้เดี๋ยวแอดไปก่อนนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เพิ่มเติมกันไว้ด้านล่างนะฮะแลกเปลี่ยนกันตามภาษาคนที่ Crazy Lisa นั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าตอนนี้ไปแล้วสวัสดีครับ